ตอนเมื่อวานซืน2 วันก็ไม่ได้มี ข้อคิดใดๆ นะได้นำเสนอเลยก็ทำให้นึกถึงนิ้วมือ นะว่าบางช่วงเนี่ยถ้ามีช่องว่างบ้างมันก็ทำให้ชีวิตเรามีอิสระขึ้นนิดนึง แต่ถ้ามันติดเป็นพืช นะก็ขออภัยว่าบางที มันไม่มีช่องว่าง นะก็อยากจะเว้นวรรคนิดหนึ่งถ้าเว้นวรรคก็อาจจะทำให้ มีความรู้สึกว่าเราจะหยิบจะจับจะทำอะไรต่อไป เช้านี้ก็พาสามเณรมาที่หมู่บ้านท่าสอนจังหวัดจันทบุรี และวันนี้ก็จะไปกราบหลวงปู่วัดนั้นหลวงพ่อวัดนั้นเจ้าอาวาสแต่ละวัดแต่ละวัดก็คงจะได้ข้อคิดได้คติธรรมจากเจ้าอาวาสแต่ละวัดในจังหวัดตราดก็จะเวียนเป็นวงกลมอยู่ในจังหวัดตราด วันนี้ก็ให้เณรได้ศึกษาธรรมชาติร่วมกัน สามเณรตรงนี้นะเราจะเห็นใช่ไหมครับว่า ธรรมชาติเนี่ยจัดสรรอะไรได้แบบลงตัวจริงๆนะ เนี่ยผืนน้ำก็ดูดี ดูเรียบมากเลย แต่ชีวิตคนก็คงแบบนี้บางวันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียบแบบนี้บางวันก็มีคลื่นลมแรงๆ นะชีวิตคนก็คงจะแบบมีคลื่นแรงๆบ้าง นะเป็นบางช่วงของชีวิต ไหนนี่ลองหันหน้ามาสิ เนี่ยเช้านี้เรายังไม่ได้ฉันเช้ากันเลย นะยังไม่ได้ฉันเช้าในธรรมชาติของคนโบราณนะคือถ้าตอนเช้าๆได้เดินออกกำลังเนี่ยเราก็เดินกันแถวยาวๆแบบนี้นะ พอได้ออกกำลังตอนเช้าๆนะก็จะทำให้ ร่างกายเดี๋ยวพอรับอาหารเข้าไปก็จะเจริญอาหารดี เห็นไหมคนโบราณก็เวลาเขาปลูกของปลูกทำพืชผักสวนครัวตื่นเช้ามาก็จะไปใส่ปุ๋ยไปพรวนดินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็
มันเหนื่อยปุ๊บก็เก็บ
เวลาพอเหนื่อยก็ได้ทานอาหาร เนี่ยคนโบราณเวลาเขาดื่มน้ำเนี่ยดื่มน้ำด้วยทิ้งมากๆนะธรรมชาติของร่างกายคนมีน้ำอยู่ตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
70%
70-80% เหมือนกันน่ะ70 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เนี่ยแล้วน้ำถ้าเข้าไปเยอะๆก็เป็นการไปปรับสมดุลแล้วก็ของเสียในร่างกายก็ไหลก็ถูกขับออกมาจากเหงื่อบ้างจากปัสสาวะบ้างอุจจาระบ้าง งั้นตอนเช้าๆเนี่ยเณรเวลาเรามองเราก็เห็นนะว่า เนี่ยธรรมชาติเบื้องหน้าของเรา เนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ย มันมีอะไรตั้งมากมายเยอะแยะให้เราได้เรียนรู้มากมายเยอะแยะจริงๆตรงนี้เวลาตอนกลางคืนเขาก็จะมีหิ่งห้อยเยอะ นะโดยธรรมชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นจากธรรมชาติเหมือนกัน นะเณรทุกองค์ก็ทราบใช่ไหมครับว่าก็คือ
ต้นไม้
ไม่มีอะไรที่มันจะดูแบบเสมอเรียบราบเรียบไปหมดนะน้ำเดี๋ยวก็มีคลื่นบ้างไม่มีคลื่นบ้าง ใช่ไหมต้นไม้นี่ก็มีสูงบ้างมีต่ำบ้างใบสีต่างกันมีลำต้นลักษณะต่างกันแต่ทุกอย่างในโลกมันจะมีลักษณะเหมือนกันอยู่4อย่างคือเป็นดิน น้ำลมไฟ เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนี่คือมาตรฐานของโลกธาตุทั้งปวงดินน้ำลมไฟ นะแต่ก็จะมีสันฐานต่างกันมีรูปแบบต่างกัน งั้นก็นะปรับสมดุลใจเราให้ดีๆนะปรับสมดุลใจ นะใจเรามันขึ้นขึ้นลงลงก็ปรับใจให้เป็นกลางๆเหมือนธรรมชาติเนี่ยทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติก็คือเป็นกลางๆนะถ้าหาก